เริ่มเลยนะคะ เอาเลยนะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เปิดมางาน Dyson วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาเป็นฐานะ Friend of Dyson ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
Dyson เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์อะไรมันตอบโจทย์ยังไงบ้าง
Dyson เนี่ยเขาจะออกตัวนี้เป็นชื่อว่า Dyson Airwrap Coanda 2X นะคะ ก็ ลมแรงเขาเนี่ยจะแรงขึ้น แล้วก็หัวเนี่ยเหมือนเขาจะร้อนได้นานขึ้นค่ะ เหมือนทุกอย่างเนี่ยจะ up level ขึ้นก็จะดีกว่าเดิมค่ะ
ช่วยให้แบบ ใช้ชีวิตง่ายไหมเพราะผู้หญิงเราต้องทำผม
ใช่อย่างเจนอะเจนเป็นคนที่ไม่ชอบเป่าผมนะ ผมเยอะมากแล้วแบบชอบสระผมตอนกลางคืนนะคะก็เลยรู้สึกว่า Dyson เนี่ยเขาตอบโจทย์มากคือเป่าแป๊บเดียวอะแห้งแห้งเลย ซึ่งแตกต่างกับตัวอื่นที่เคยใช้ก็เลยถึงแบบเปลี่ยนใจไม่ได้เลย
อย่างถ้าทำผมทุกวันเนี้ยมันโดนความร้อนบ่อยๆ Dyson
คือ Dyson เนี่ยเขาจะเหมือนเรียกว่าอะไรนะถนอมเส้นผม มากๆ เหมือนความร้อนของเขาเนี่ยจะแบบน้อยมากๆ ซึ่งเหมาะสำหรับ ไลฟ์สไตล์หนูมากเพราะหนูอะทำสีคือต้องกัดเยอะแล้วผมตอนนี้ก็คือจะไม่ไหวแล้วแต่เพราะมี Dyson ก็เลยแบบยังยื้อไว้ได้ดีมากๆค่ะตอนนี้ยังผมยังดูสวยงามอยู่ค่ะ
เขาออกมาแบบว่าหลายหัวมากคิดว่าแบบว่าอันไหนที่ได้ใช้บ่อยๆแน่
หนูว่าถ้าได้ใช้บ่อยที่สุดน่าจะเป็น fast dryer ค่ะเพราะว่าผู้หญิงเราต้องสระผมบ่อยๆนะคะทุกคนก็จะได้ใช้ทุกวันแน่นอนเพราะว่าเป่าผมเร็วมากชอบมากลมแรงมากๆเลยค่ะ
ๆสุดท้ายแล้วฝาก Dyson เชิญชวนแบบว่าเป็น
ค่ะจริงๆอยากจะ ชวนทุกคนให้มาลองนะคะจริงๆเขามีสีใหม่ด้วยชื่อว่า Amber Sip คือสีสวยมากจะเป็นชมพูตุ่นๆแล้วก็เหมาะกับ ทุกคนนะมันสีมันน่ารักมากแล้วก็มีหัวเยอะมากๆให้ใช้ค่ะใช้ได้หลายโอกาสจะว่าจิ้วๆหรือว่าออกงานเนี่ยก็ใช้ได้เลยคือมีตัวเดียวคือจบเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาลองนะคะได้ Airwrap Coanda 2X ค่ะ
มาที่เรื่องซีรีส์
นะ
ที่คู่กับเก้า
ค่ะ
ตอนต่อไปจะแบบว่า spoil ได้ไหมแบบว่ามี love scene moment กุ๊กกิ๊กอะไรให้แฟนๆเสิร์ฟ
อยากจะบอกว่า Special EP เนี่ยมีเสิร์ฟหนักๆเลยค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะแบบอาจจะไม่ได้ดูครบทุกคนในโรงแต่ว่าเขาจะมี live stream ให้ด้วยค่ะก็อยากจะให้คุณได้ดูถ้าทุกคนไม่ได้ไปดูในโรงก็อยากจะให้แบบมาดูใน live stream เพราะบอกเลยว่ามันฟินมากมันหอมมาก
ครบ แบบของ
ใช่ค่ะ
สื่อประมาณนี้
พังได้เลย อาจจะหมอนพังได้เลยอาจจะฉีกอย่างนี้เลย โห Special EP หนูว่าต้องเตรียม อาจจะต้องอีกวันหนึ่งต้อง อุ้ยอีกวันหนึ่งก็ไม่ว่างอีก เอาวันที่7เนี่ยอาจจะต้องเข้า นัดคลินิกหมอฟันไว้ก่อนเพราะฟันอาจจะหลุดได้ <laughs> แล้วก็อาจจะต้องแบบเตรียมทิชชู่นิดนึงเพราะอาจจะแบบซึ้งอาจจะไม่อยากให้จบอาจจะเสียน้ำตาได้ว่าไม่อยากให้จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เสียน้ำตาเลย แล้วเสพฟังขนาดนี้ก็จะมี fan meet fan con อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีวันที่6นี้ก็จะเป็นแฟนมีตครั้งแรกในประเทศไทยนะคะก็ บอกเลยว่ามัน อาจจะพูดว่าแฟนมีตก็คือยิ่งกว่าแฟนมีตขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าโชว์เยอะมาก ทุกคนคือเต้นกันฉ่ำอยากให้ทุกคนมาดูกันจริงๆเพราะว่าโชว์แบบมีโชว์พิเศษแล้วก็อย่างพี่เก้าเนี่ยก็ ออกมาจาก comfort zone เยอะมากๆพี่เก้าคือยอมเต้นนะคะทุกคนต้องมาดูนะเพราะหาดูได้ยากมาก
ก็คือเซอร์ไพรส์เยอะเลยใช่ไหม
เซอร์ไพรส์แน่นอนเซอร์ไพรส์หนูด้วย
จะแบบว่าถึงฟินมากกว่า
แน่นอนหนูว่า ทุกคนจะได้เห็นอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงแล้วก็ทุกคน แบบอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นแต่ไม่ได้เห็นแต่ว่าแฟนมีตเนี้ยทุกคนจะได้เห็นเนาะ
ถ้าแฟนๆเขาคิดถึงเนี่ยจะมีผลงานคู่ต่อไปกันอีกไหมคะ
จริงๆก็มีคุยกันค่ะว่าแบบ หนูว่าส่วนตัวหนูก็อยากมีแล้วก็แต่ถ้ามีอ่ะก็มีบอกไว้ว่าอาจจะนานหน่อยเพราะว่าก็ต้องไปถ่ายหนังต่างประเทศกลับมาแต่หนูก็บอกว่าทุกคนรอหนูได้ไหมถ้ารอได้ก็จะมีแน่นอน
ถ้ามีคู่กันเนี่ยอยากได้แบบเป็นบทบาทไหนหรือว่าแนวไหน แบบเราอยากได้เป็นพิเศษ
เท่าไหนหรอหนูว่าเสนอไปเยอะมากเหมือนทางค่ายก็ถามว่าอยากเล่นแนวไหนหนูก็บอกว่าหนูอยากท้าทายอยากเล่นแบบ เก้าบุคลิก <laughs> อยากจะเปลี่ยนเพราะบุคลิกเดียวมันอาจจะไม่พิเศษเลยอยากจะเล่นแบบบทที่เปลี่ยนหลายๆบุคลิกในซีนเดียวไปเลยอยากท้าทายด้วย
ก็ยังไง
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ลองเสนอแกล้งๆไปให้ทางค่ายดู
อย่างที่บอกว่ามีไปถ่ายงานต่างประเทศมา spoil ได้
โหจริงๆยังเลยไม่แน่ใจว่า
หรือว่า spoil ได้หรือยัง
spoil ได้ไหมแต่ว่าก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีไปถ่ายค่ะแล้วก็ถ้าจะหายไปนานก็จะเป็นปีหน้าช่วงเดือนหนูก็จะหายไปทั้งเดือนเลยกลัวทุกคนจะคิดถึง
คิวเต็มหรือยังคะเผื่อแบบว่ามีคนมาเห็นแล้วแบบอยากติดต่ออะไรเงี้ย
ยังได้อีก
ได้อีก
อาจจะเป็นกลางปีหน้าได้เลยค่ะก็ติดต่อมาก่อนได้เลยค่ะ
โอ้ยเตอร์แล้วแบบว่าคิดว่าปีหน้าจะแบบว่ามีทองยิ่งกว่าปีนี้นะเพราะปีนี้ก็แบบ มีทองสุด
นั่นสิคะหนูก็หวังว่าอยากจะ go inter เพราะอยากจะเป็นความภาคภูมิใจของไทยแลนด์อยากจะเป็นตัวแทนของเมืองไทยค่ะ
ๆแค่นี้แฟนคลับก็เยอะมากเลย แล้วก็ช่วงปลายปีนี้ค่ะเรามีแผนไปเที่ยวกับไก่
อุ๊ย อยากนะคะจริงๆก็มีคุยกันไว้ว่าแบบ เราอาจจะได้ไปแฟนมีต่างประเทศเยอะจริงๆก็มีชวนกันไว้ว่าอาจจะไปก่อนอยากจะพาพี่ก้าวไปเที่ยวก่อนอะไรเงี้ย เหมือนพี่ก้าวก็อยากจะไปดิสนีย์เชียงไฮ้ค่ะ อาจจะมีสิทธิ์พาไปก่อน
สองคนอะไรอย่างนี้ไหม
ก็อาจจะขอสองคนก่อนบ้างเพราะปกติไม่รู้ เมื่อไหร่ดีคะ อยากไปนะหมูอยากไปเที่ยวจริงก็อยากแบบ
พักผ่อน
อยากไปพักผ่อนบ้างเพราะว่าจริงๆเราทั้งคู่ก็ค่อนข้างตารางแน่น
ปีใหม่มีแบบว่าของขวัญให้กันและกันไหมคะ
จริงๆหนูอะไม่เคยแบบไม่เคยมีคู่ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรหรือว่าให้อะไรหรือเปล่าก็
อุบไว้ก่อน
มี ได้ค่ะเดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อน
เดี๋ยวค่ะไว้รอ แล้วแผนปีหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าอยากมีไลฟ์สไตล์หรือว่าแบบว่าเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นยังไงบ้าง
โหแพลนปีหน้าหนูอยากจะลุยงานให้เต็มที่เลยค่ะก็อยากจะถ่ายหนัง เยอะๆแล้วก็ทำเพลงจริงยังไม่ได้มี plan เลยหมายถึงว่ามี plan ในหัวแต่ยังไม่ออกมาเป็นรูปธรรมเลยค่ะก็หวังว่าปีหน้าน่าจะได้ออกมาสักเพลงก็น่าจะดีค่ะ
ว่าปีหน้า
แนวไหนที่เราแบบ อยากจะ
อยากจะทำใช่ไหม เต้นค่ะหนูชอบเต้นหนูอยากจะเต้นใช่ ค่ะ พี่จะได้อยู่พี่ก้าวได้ไหมคะได้เดี๋ยวชวนมาเต้น
เราชอบเต้น
จริงๆความฝันหนูตอนเด็กๆก็คือชอบอยากจะเป็นแบบเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเคยไปออดิชั่นก็เป็นความฝันวัยเด็กซึ่งโตมาก็อยู่ไทยแลนด์นี่แหละค่ะแต่เราก็ยังเต้นได้อยู่เราเป็นเคป๊อปได้แล้วค่ะ
เพลงที่เราชอบไหมอ่ะ
จริงๆก็ชอบตอนแต่ก่อนก็จะชอบแบ็คพิงตอนนี้ยังชอบอยู่แล้วก็ซึ่งจะชอบเพิ่มก็คือ KAtseye แล้วก็ไอยูอะไรอย่างเงี้ยใช่ชอบ ไม่ได้ไปค่ะตอนนั้นอยู่จีนค่ะใช่ เสียใจมากอยากไป
ถ้าทำเพลง คิดว่า ถ้าทำเพลงอะคิดว่าจะแบบว่าออกเป็นซิงเกิลหรือว่าอัลบั้ม
น่าจะเป็น มินิอัลบั้มค่ะแต่อาจจะค่อยๆปล่อย
สุดท้ายฝากผลงาน
นะคะก็ฝากผลงานด้วยนะคะเรื่องลับและออกแบบใกล้จบแล้วค่ะไปดูได้ทาง WeTV นะคะแล้วก็จะมีผลงานเรื่อยๆออกมาค่ะก็ปีหน้าอาจจะได้ดูหนังแล้วก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
แฟนกับเรา
好的，OK，就设计爱情快要结局了，还剩2集，希望大家多多支持我们，然后我们待会还会有别的工作，然后我待会的工作会有电影，就请大家多多支持我哦。
อินเสิร์ตค่ะ
เอาเอลงให้
เรียบร้อย
ไม่มีเอไม่เอาเอลงให้ป้า
ค่ะ
เอาเอลงให้แม่นี่ค่ะดังเป็นนิดนึง ดีใจอย่างดีใจต้องมีนะคะ